แผ่นดินไทยไม่สิ้นคนดี เพราะแผ่นดินนี้ยังมีเลือดไทย แผ่นดินไหนที่ใครว่าดี เท่าแผ่นดินนี้จะมีที่ใด
มีบ้านเป็นที่สุขกาย มีสายเป็นที่ซบอิง มีป่าเป็นที่พักพิง
สนับสนุนโดย บริษัท ที พี ไอ โพลีน พาวเวอร์ จำกัด มหาชน พลังงานทดแทนสะอาดและสีเขียว Clean and Green Renewable Energy
ถ้าวันนี้นะคะถ้าเราพูดกันถึงเรื่องโรคไวรัสนะคะคงไม่มีใครนะคะที่ไม่รู้จักกับเชื้อโคโรนานะคะตอนนี้นะคะทุกคนให้ความสนใจและก็ตระหนักกับเรื่องนี้มากๆแล้วก็มีความกังวลมากๆเลยนะคะวันนี้นะคะออยก็ได้รับเกียรตินะคะได้อยู่กับคุณประชัยเลี้ยวไพรัตน์นะคะประธานเจ้าหน้าที่บริหาร ที พี ไอ โพลีนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก็อยากจะให้คุณประชัยช่วยเล่าถึงเชื้อไวรัสตัวนี้ให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
คือ เชื้อโคโรนาไวรัสไวรัสนี้นะฮะ มันเป็นไวรัสประเภท อาร์ เอ็น เอ ไวรัส นะครับ ซึ่งบังเอิญเนี่ย เอ่อ เราก็มามีพวกอาจารย์ช่วยกันเจอว่า เอ่อ พี เอช สิบสอง เนี่ย สาร พี เอช สิบสอง หรือคือเป็นด่างจัดเนี่ย อาร์ เอ็น เอ ไวรัสจะอยู่ไม่ได้ เพราะบังเอิญมีโรคของจีนนี่ขึ้นมาเป็นโคโรนา
ค่ะ
ไวรัส ซึ่งก็สังกัดเป็น อาร์ เอ็น เอ เราก็เข้าใจว่าคงจะใช้ได้ พี เอช สิบสอง เนี่ย แล้วผสมกับ ซิมไบโอติก ซิมไบโอติก เราก็ทดลองในการย่อยอาหารต่างๆของสัตว์ต่างๆ
ค่ะ
จุลินทรีย์ตัวนี้ย่อยอาหารพวกไก่ของหมูของวัวเนี่ยย่อยอาหารได้ดี
อืม
ทำให้อุจจาระไม่มีกลิ่นแล้วก็ช่วยอาหาร เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเอาสองตัวนี้ผสมกันนะฮะ ก็เข้าใจว่าคงกำลังอยู่ในขั้นทดลองว่าอาจจะแก้พวก อาร์ เอ็น เอ ไวรัสต่างๆนี้ได้
อืม
แล้วคนก็กินแล้วก็ไม่เป็นไร แต่ว่าถ้าอย่าง
ค่ะ
อย่างที่อย่างฟาร์มไก่เนี่ยแล้วก็โปรยในฟาร์มไก่ ใช่ไหมไก่ก็กินแล้วไม่เป็นไร แล้วก็ มันก็ไม่ระคายเคืองกับ ขาขาไก่
ไม่ระคายเคืองกับผิวของสัตว์ด้วยเพราะว่าใกล้เคียงกับมนุษย์ใช่ไหมคะ
ผิวของสัตว์ แล้วหมูหมูเราก็หว่านในฟาร์มหมู หมูก็กินแล้วไม่เป็นไร
อืมค่ะ
แล้วก็ ป้องกันไอ้พวกโรค เอ เอส เอฟ ต่างๆของหมูได้ดี
อื
นะครับเราก็เข้าใจว่าใช้กับคนได้
มค่ะ
แล้วนี่ผมก็ทดลองกินเองก็ไม่มีปัญหา
อ๋อค่ะ
นะฮะละลายน้ำสักหนึ่งสองช้อนชาก็ไม่เป็นไร
คือสามารถดื่มได้เลยใครที่เป็นหวัดหรือเป็นไวรัสอะไรพวกนี้ใช่ไหมคะ
นะครับ ดื่มได้เลย อ่าพวกนี้ใช่ อาร์ เอ็น เอ ไวรัสนี่แก้ได้
อืมค่ะ
แต่ทีนี้ที่สำหรับไปโคโรนาไวรัสก็อยู่ในขั้นทดลองว่าเป็นตัวใหม่ ยังไม่ทดลอง
ค่ะ
ก็กำลังจะส่งไปให้ทางอาจารย์ ทดลองกันดูว่าจะฆ่าได้มันจริงหรือเปล่า
ค่ะวันนี้ออยก็มีตัวอย่างให้ค่ะ อันนี้คือ Bionox นะคะเป็น พี เอช สิบสอง ค่ะ ผงอันนี้นะคะเราก็วิจัยกับสัตว์เรียบร้อยแล้ว และอันนี้ก็คือจะลองวิจัยอยู่กับคนนะคะ คนสามารถทานได้ค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้รับเกียรตินะคะ จากท่านศาสตราจารย์ดอกเตอร์ประกิตสินศรีแห่นนท์สวัสดีค่ะ อยากจะมาพูดในเรื่องของจุลินทรีย์ใช่ไหมคะ
เริ่มต้น
ค่ะ
ครั้งแรกนี่ ทางบริษัทได้สนใจคือโรคปากเปื่อยเท้าเปื่อย คราวนี้ โรคของตัวนี้เนี่ยเกิดขึ้นจากไวรัสพบ ไอสาร บางอย่าง ที่สามารถที่จะมีผลทำลายไวรัสของ อาร์ เอ็น เอ ได้ ตรงนี้เนี่ยก็ได้ อนุความอนุเคราะห์จากคณะสัตวแพทย์ ท่านก็ได้เอา ไอ้ ผงพวกเหล่านี้เนี่ยไปใช้ ใน ในการเลี้ยงสัตว์ ไม่ว่าจะเป็นพวกวัวควาย หรือหมูเป็ดไก่
ค่ะ
ก็ปรากฏว่ามันสามารถที่จะ ช่วยทำลายและป้องกัน เนื่องจากว่าไวรัสตัวนี้เนี่ยเป็นไวรัส อาร์ เอ็น เอ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นไอสารไอผงตัวนี้เนี่ย ก็คิดว่าน่าจะ
ช่วยได้
มีประโยชน์และก็เอามาช่วย ในการทำลายไอไวรัสที่กำลังเชื้อตัวนี้ที่เกิดขึ้น
พวกเชื้อตรงนี้ใช่ไหมคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะออยก็ได้รับเกียรตินะคะกับอีกหนึ่งท่านนะคะ ท่านศาสตราจารย์ดรโสภณเรืองสำราญสวัสดีค่ะ
คือครับ
ได้คือเหมือนเคยได้ยินมาว่าตัว พี เอช สิบสอง เนี่ยจริงๆแล้วมันมีผลกับร่างกายใช่ไหมคะ หมายถึงว่าจะทำให้เกิดเอฟเฟกต์ยังไงนะคะ
เพื่อละลายเป็นน้ำเนี่ย ไอ้ค่า พี เอช ของสภาพกรดเนี่ยประมาณ สิบสอง นะครับ
ค่ะ
อันเนี้ยซึ่งเผอิญไอ้คุณสมบัติแบบเนี้ย มันมันตรงทางสัตวแพทย์ก็ทดลอง กับอันแรกก็คือโรคปากเปื่อยเท้าเปื่อยก่อนเลย ปรากฏว่าเอาพวกหมูพวกไก่เป็ด หรือพวกอะไรวัวเนี่ย สภาพที่เป็น เป็นด่างนะมันสามารถที่จะไปทำให้ อาร์ เอ็น เอ นี้แตก แล้วมันก็ทำให้ไวรัสเนี่ยมันหมดประสิทธิภาพหรือถูกทำลาย อย่างโคโรนาก็เป็น ไวรัสสายพันธุ์ที่เป็นพวก อาร์ เอ็น เอ ที่เขาวิเคราะห์แล้วนะ
อาร์เอ็นเอ
เองเนี่ย
น่าจะช่วยเยียวยาได้
ครับได้อาจจะช่วยได้ครับ เพราะฉะนั้นทางทาง พี พี ไอ นี่ก็เลยเริ่มโครงการอันนี้นะครับ เพิ่งเพิ่งจะปรึกษากันว่า ภายในอาทิตย์นี้นะครับ มันก็น่าจะใช้ได้นะ แต่ก็มันก็ขึ้นอยู่กับในอนาคตว่าเราจะทดลองได้ นะครับ
ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆมากๆเลยนะคะว่าผู้ชมนะคะคงจะได้สาระและความรู้เกี่ยวกับโคโรนามากขึ้นนะคะ เชื่อว่าทาง ที พี ไอ นะคะจะผลิตยาดีๆมาช่วยคนทั่วโลกได้อีกแน่นอนเลยนะคะ วันนี้รู้สึกเลยว่าโลกนี้เป็นโลกที่น่ากลัวมากๆ แต่เชื่อว่าคนไทยสามารถผลิตและทำให้คนทั้งโลกหายได้ค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกันเช่นเคยนะครับกับรายการวันนี้ประเทศไทยจัดโดยองค์กรพิทักษ์ความเป็นธรรมครับ พบกับผมนายกฤตชัย พยอมแย้ม ประธานองค์กรพิทักษ์ความเป็นธรรมและดร.โรจนศักดิ แสงธศิริวิไลเลขาธิการองค์กรพิทักษ์ความเป็นธรรม วันนี้นะครับเราหยิบยกประเด็นลูกจ้างสายสนับสนุนของกระทรวงสาธารณสุขนะครับ เริ่มจะมีการเรียกร้องให้มีการบรรจุกลับมาเป็นลูกจ้างประจำครับ วันนี้เราเลยนำมาคุยกันในรายการครับ สวัสดีครับอาจารย์โรจนศักดิ์ครับ
ครับสวัสดีครับครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ
ครับ
ก็ วันนี้เราให้ความสำคัญกับสายสนับสนุนของสธ
ครับ
นะครับก็ที่ผ่านมาก็เป็นข่าวดีกับทางพยาบาลที่เราพยายามเคยช่วยสนับสนุนก็ได้ประสบความสำเร็จ
ครับ ครับ
นะครับ
ก็คือจากที่มีมติครม.เมื่อวันที่ สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
ไม่กี่วันในเรื่องของการบรรจุข้าราชการตั้งใหม่ สามหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยห้า
มัน
อัตรา เพื่อรองรับพนักงาน ราชการและพนักงานกระทรวงสาธารณสุขนะครับ หรือลูกจ้างชั่วคราวที่มีอยู่เดิม โดยที่กระทรวงสาธารณสุขเนี่ยสามารถปรับเปลี่ยนสายงานของอัตราข้าราชการตั้งใหม่ได้ตามความจำเป็น แต่ต้องไม่เกินกรอบอัตรากำลังตามที่กำหนด และจะต้องสอดคล้องกับแผนปฏิรูปกำลังคนด้านสาธารณสุข โดยที่ให้ยุบเลิกตำแหน่งเดิมพร้อมเปลี่ยนการจ้างพนักงานกระทรวงสาธารณสุขให้เป็นการจ้างงานสนับสนุนทั่วไป
ใช่
ก็จริงๆก็ถือว่า เราต้องแสดงความยินดีกับ เจ้าพนักงาน ของสาธารณสุขหลายๆตำแหน่ง
ทุกตำแหน่งที่มีการบรรจุ
ครับ
นะครับ องค์กรพิทักษ์ความธรรมเราถือว่าเรายินดีด้วยเพราะทุกคนเนี่ยทำงานด้วยนะหยาดเหงื่อ
ครับ
แล้วก็ด้วยใจ
ครับ
นะครับต้องยอมรับว่าที่ผ่านมานะครับโดยเฉพาะคุณหมอหรือพยาบาลนะครับทุกฝ่ายของสาธารณสุขได้มีส่วนกำลังในการสามัคคีธรรมดีกว่า
ครับ
ในการช่วยเหลือจน ต้องยอมรับว่าณตอนนี้เราก็เบาใจได้
ครับ
นะครับในการควบคุมสถานการณ์โควิด สิบเก้า
ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีนะครับ ซึ่งอย่างน้อยเนี่ยพอเกิดโควิด สิบเก้า ขึ้นมา
ใช่
ก็จะทำให้ทุกคนกลับมามองความสำคัญถึงความมั่นคงทางวิชาชีพของทางกระทรวงสาธารณสุข ไม่ว่าจะเป็นหมอพยาบาล พยาบาลเทคนิค แล้วก็ตำแหน่งอื่นๆอีกเยอะแยะมากมาย
นั่นก็ส่วนหนึ่ง
ครับ
อีกส่วนหนึ่งเนี่ยพฤติกรรม ในเรื่องของการใช้ชีวิตประจำวันก็เปลี่ยนไปนะคุณกิชัย
ก็เปลี่ยนนะเปลี่ยน
ถูกไหม
ครับ
ทุกวันนี้ เราต้องยอมรับว่า physical ในเรื่องของตอนแรกเป็นสังคมใช่ไหมฮะทีนี้เรามาเป็นเรื่องของ physical ในเรื่องของ ทำอะไรก็ตามเนี่ยทุกอย่างเราต้องอะไรระวัง
ครับ
ทุกวันนี้นี่ต้องยอมรับในเรื่องการล้างมือนี่เป็นกิจจลักษณะ
ครับ
นะฮะแล้วก็เรื่องของการมีผ้าปิดปาก นะฮะแล้วก็เรื่องของคุณภาพอาหาร
ครับ
เรื่องของการประกอบการของของหลายๆอย่างเนี่ยจนทำให้เราเองเนี่ยตัวผมเองหรือทางองค์กรทั้งความธรรมเราเริ่มให้ความสำคัญหลายๆเรื่องที่เกิดดำเนินการอยู่ว่า
ฮะ
ต่อไปนี้เรามักง่ายไม่ได้นะ
ครับใช่
ถูกไหม
ครับ
เมื่อก่อนกินร้อนช้อนกลาง ปัจจุบันนี้ไม่ใช่ละ
ครับก็คือ
กินร้อนช้อนไข่ช้อนมัน
ช้อนไข่ช้อนมัน
ถูกต้องครับ
ครับแต่สิ่งหนึ่งที่พอเกิดวิกฤตของในเรื่องของ ไวรัสโควิดเนี่ยสิบเก้าเนี่ยนะฮะ
สิบเก้า
ก็อย่างน้อยเนี่ยทำให้เราได้รู้ถึงความสำคัญของ ความ การได้รับการเยียวยาในเรื่องของจากหน่วยงานภาครัฐการดูแลเรื่องสุขภาพของกระทรวงหรือจากคุณหมอจากโรงพยาบาลรพสตต่างๆนะครับเราก็จะเห็นว่า
ใช่
ทุกบทบาททุกหน้าที่ก็จะมี ความสำคัญในแต่ละตำแหน่ง
ที่จริงอย่างที่คุณกิตชัยพูดเลยว่าทุกบทบาททุกหน้าที่มีตำแหน่ง
ครับ
ทั้งสายสนับสนุนแต่ว่าสายสนับสนุนยังมีแยกอีกนะที่ที่เราทราบมายังแบ่งเป็นกลุ่มอีกหลายอย่างที่เดี๋ยวเราจะมีเข้าสายกับ
ครับ ครับ
ทางทางทาง ตัวตัวแทนลูกจ้าง
สายสนับสนุนเนี่ยคือเป็นกลุ่มที่สองนะครับกลุ่มที่สองเนี่ยสายสนับสนุนเนี่ยกลุ่มที่สองเนี่ยก็จะมีนักจิตวิทยาคลินิกนะครับเจ็ดสิบเจ็ดอัตรานักจิตวิทยาสามร้อยยี่สิบห้าอัตรา
ครับ
นักเทคโนโลยีสารสนเทศห้าสิบเอ็ดอัตราและนักวิชาการคอมพิวเตอร์ สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบสาม อัตรานักกายภาพบำบัด หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ อัตราเจ้าพนักงานสาธารณสุข หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบเจ็ด อัตราวิศวกร ชีวการแพทย์ สิบเก้า อัตรานักวิชาการอาหารและยา สิบสี่ อัตรานักกิจกรรมบำบัด เก้าสิบสอง อัตรานักโภชนา หกร้อยแปดสิบแปด อัตราแล้วก็โภชนาการอีก สองร้อยสาม อัตรา รวมทั้งหมดหกพัน
คือมัน
กว่าอัตราเนี่ย
นี่คือในส่วนหนึ่งนะ
ครับ
แล้วยังยังยังมีแบ่งอีกถูกไหมในส่วนนี้อีก
ครับ ซึ่งจริงๆในเรื่องของการบรรจุก็จะมีอัตราการบรรจุต้องมีเงื่อนไขมาอีกนะอาจารย์
อ่าใช่ฮะมันมีกรอบของมันอยู่แล้ว
ครับ
ไม่ใช่ว่าทีเดียวที่ในในในมติคอรอมอเขาจะมีเขียนอยู่นะครับ
ครับ
อ่าคุณกิตชัยอธิบายได้เลยครับผม
ซึ่ง เงื่อนไขนะฮะก็จะเขียนไว้ว่ายกคนเดิมเป็นข้าราชการส่วนสายสนับสนุนต้องสอบคัดเลือกเข้าเป็นพนักงานข้าราชการตามมห้าสิบห้าของพรบระเบียบราชการพลเรือน สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด กรณีที่มีเหตุพิเศษ สอง ห้ามใช้เงินเดิมไปบรรจุคนใหม่ สาม อัตราว่างที่มีอยู่ให้ยุบ สี่ ทดลองปฏิบัติราชการตามปกติถ้าไม่ผ่านยังคงสภาพในสภาพคงเดิม อายุราชการเนี่ยในข้อห้าบอกว่าอายุราชการย้อนหลังได้แต่ไม่นำมาคิดเวลารับบำนาญ หก ทยอยบรรจุสามรุ่นเพื่อหลีกเลี่ยงการใช้งบกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อันนี้คือกรอบ
ใช่ฮะ
ฮะ ตรงนี้ก็เลยทำให้ กลุ่มลูกจ้างสายสนับสนุน ถึงมีการเรียกร้องว่าอยากจะกลับเข้าไปเป็นลูกจ้างประจำ ซึ่งเมื่อก่อนตำแหน่งลูกจ้างประจำอ่ะเคยมีอยู่แล้วในตำแหน่งตรงนี้แต่มีการเปลี่ยนวิธีการปฏิบัติงานก็เลยกลายเป็นสายสนับสนุนซะอาจารย์
คือปรับโครงสร้างไป
ครับมีการปรับโครงสร้าง
นะฮะซึ่งตรงนี้รายละเอียดเราก็ไม่ได้ลงลึกไป
ครับเท่าที่ผมทราบก็คือ
นะครับ
หลายปีมาเนี่ยทางกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยมีบุคลากรเยอะ ทางกระทรวงเนี่ยก็เลยจะมีการเปลี่ยนวิธีการทำงานการจัดจ้างใหม่ก็จะพยายามมีแนวว่า อยากจะเป็นเอาท์ซอร์สเข้ามา
ก็เฉพาะแต่กลุ่มเรื่องของเฉพาะกลุ่มเนี่ยยังมีตั้งห้าหกกลุ่มเจ็ดแปดกลุ่มนะ
เยอะมาก
บางทีเราเราคุยกับทางเจ้าที่บางทีเรางงกันนะบอกผมงงเลยนะบางทีเราไม่บอกเฮ้ยเดี๋ยวเราขอดูราคาเอกสารในมือก่อนใช่ไหมเพราะตรงนี้บางทีเราก็ผมบอกว่าเฮ้ยโอ้โห
งง ครับ
แต่ว่าเราก็เห็นใจนะฮะไม่ว่า หลายๆอย่างที่สายสนับสนุนหลายคนทำงานเป็นสิบกว่าปี สิบเจ็ดปีสิบแปดปีบางคนสิบกว่าปียังไม่ได้บรรจุ
ครับ
นะฮะยิ่งเศรษฐกิจณตอนนี้ด้วยพิษโควิดนี่ไม่ต้องพูดถึงตัวเงินนะฮะเราก็เห็นใจก็เลยเลยคิดว่าอยากจะเป็นกระบอกเสียงที่ให้ทาง
ฮะ ครับ
รัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยทบทวนหรือช่วยเหลือนะครับกลุ่มนี้ด้วยนะครับก็เพียงพอสมควรนะคุณกิจชัยไม่ใช่ไม่น้อย
อืม ครับ แผนของมติครม.ที่ออกมาเนี่ยก็คือมีการอนุมัติอัตราใหม่บรรจุ ที่จ้างไว้แล้ว สามหมื่น กว่าอัตราเนี่ย
ครับ
ก็จะมีแบ่งเป็นสองช่วงช่วงแรกก็คือพฤษภาคมนี้เนี่ย บรรจุกลุ่ม เกี่ยวข้องกับสถานการณ์โควิดโดยตรง มีความจำเป็นมากที่จะต้องรักษากลุ่มนี้ไว้ก็คือหมอกับพยาบาลหลักๆใช่ไหมฮะแล้วก็พยาบาลเทคนิคนักรังสีการแพทย์นะครับอันนี้คือกลุ่มหลักๆกลุ่มหนึ่งซึ่งจริงๆมีอีกเป็นสิบตำแหน่งเลยนะอาจารย์นะครับ
ใช่ ถูกต้องใช่
แล้วก็ในสิงหาเนี่ยสำหรับบุคลากรกลุ่มที่สองในสายสนับสนุนการบริการสำคัญในสถานการณ์ระบาดของโรคโควิดนี้อีก นะครับอันนี้คือบุคลากรกลุ่มที่สอง แต่พฤศจิกายน อันนี้คือกลุ่มสำหรับรพสตหรือสอน อันนี้ก็ถูกยืดไปอีก
ก็ขยายไป
<laughs> ขยายไปเรื่อยๆครับ
คือมันมันมีข้อจำกัดหลายอย่างอะซึ่งตรงนี้เราไม่ได้ลงลึกเป็นเรื่องของเอ่อการบริหารการจัดการในเรื่องของกรอบตราตำแหน่ง
ครับ
นะฮะ
ก็ทางรัฐบาลคงจะเป็นห่วงในเรื่องของการใช้งบประมาณ
ด้วยนั่นก็ส่วนหนึ่งด้วย
นะครับกลัวจะไปสะเทือน
ใช่
นะครับงั้นเดี๋ยวเราพักเบรกและเดี๋ยวช่วงหน้าเนี่ย เราจะมีตัวแทนกลุ่มลูกจ้างในสังกัดกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยนะครับที่เป็นสายสนับสนุนเนี่ยคุณประคองศรีวังโสภาเขาจะเข้าสายโฟนอินกับเรา
ครับ ใช่
เดี๋ยวมาคุยกันครับว่า เขามีแนวคิดอย่างไรหรือเขามีข้อเรียกร้องอย่างไร
ตัวแทนกลุ่มนี้มีข้อข้อเรียกร้องอย่างไรบ้าง
ครับ พักเบรกครับท่านผู้ชมพบกันช่วงหน้าครับ
ครับผม
ไทยไม่สิ้นคนดีเพราะแผ่นดินนี้ยังมีเลือดไทย แผ่นดินไหนที่ใครว่าดีเท่าแผ่นดินนี้จะมีที่